สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาปลูกมะเขือยาวในกระถางนะครับ แต่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับจะเป็นยังไงจะพอได้กินไหมผมก็ปลูกอยู่หลายสายพันธุ์แล้วก็หลายอย่างนะครับ ดินที่เอามาปลูกนะครับจะเป็นดินลูกรังแบบนี้นะครับ ที่เอามาถมบ้านนะครับดินหินลูกรัง ไม่ใช่เป็นดินทรายหรือดินเหนียวพวกนี้นะครับในตัวนี้ ส่วนตัวดินลูกรังเนี่ยนะครับข้อดีข้อเสียของเขาก็มีนะครับ ข้อดีของเขาก็คือระบายน้ำได้ง่ายแล้วก็มีแร่ธาตุในหินเม็ดเล็กๆอย่างพวกนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่า มันก็จะมีหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ลดน้ำไม่อะไรพวกเนี้ยดินมันก็จะค่อนข้างที่จะมีความทึบยิ่งไม่ได้ใส่อินทรีย์วัตถุหรือมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเข้าไปด้วยยิ่งมีปัญหาเลยนะครับในตัวนี้แต่สายพันธุ์ไหนพืชตัวไหนที่ยังพอได้กินมันก็มีบ้างนะครับอย่างมะเขือยาวพวกนี้ก็จะมีทั้งพันธุ์สีเขียวสีม่วงแล้วก็มีสีแดง แล้วก็ส่วนในตระกูลมะเขือนะครับถ้าเรารดน้ำรดอะไรก็จะยังพอได้กินนะครับในตัวนี้ อันนี้ก็เป็นมะเขือเล็กนะครับที่ลองมาปลูกทิ้งไว้ก็ยังพอได้รับประทานนะครับในตัวนี้แล้วก็มีพวก มะละกอนี่จะไม่ค่อย โตมากเท่าไหร่นะครับต้องถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาดินมาถมใหม่ให้เน้นมีพวกอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีพวกอันตัวนี้มั่งนะครับแต่ข้อดีของเขาที่ผมสังเกตดูนะครับดินที่มันเป็นดินหินลูกรังนะครับมักจะปลูกพืชทำให้รสชาติของเขาค่อนข้างจะ มีความแก่งนะครับในตัวนี้ อยากมีความแก่งหมายถึงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า พืชบางตัวนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นเละๆพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าโดนพวกหินลูกรังโดนอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะมีความ แก่งหมายถึงมีความ ไม่อ่อนไม่ไม่อ่อนมากนะครับถ้าเกิดว่าพืชบางตัวที่กินเข้าไปแล้วเป็นแย่ๆเป็นแบบเละๆก็จะแข็งตัวขึ้นในตัวนี้นะครับ ส่วนตัวพริกนะครับที่เราปลูกก็ถือว่าดีนะครับ อย่างพริกขี้หนูก็มีสองสายพันธุ์นะครับเป็นพันธุ์ที่พันธุ์เผ็ดตัวนี้จะเป็นพันธุ์เผ็ด ส่วนตัวนี้จะเป็นพันธุ์เผ็ดปานกลาง แต่ก็ไม่ใช่พริกขี้นกนะครับก็จะคนละตัวตัวเผ็ดปานกลางเนี่ยจะมักที่จะไปลอยหน้า ลอยหน้าเกี่ยวกับพวก ทำน้ำพริกกะปิหรือทำหลนปลาร้าทำพวกนี้เป็นพริกลอยหน้าพริกขี้หนูจะเป็นเพชรเม็ดเล็กตัวนี้ความหอมจะมากกว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นพริกขี้หนูสวนเหมือนกันแต่จะมีความเผ็ดมากกว่านะครับในตัวนี้ แต่ก็ไม่ใช่พริกขี้หนูสวนพวกจิรดาอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นคนละสายพันธุ์ค่อนข้างที่จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ในตัวนี้ก็อีกหลายแบบมันก็จะมีเยอะแตกต่างกันไป แล้วก็เป็นมะเขือ มะเขือตัวนี้ก็จะเป็นพวก มะเขือขาวเล็กนะครับในตัวนี้ เดี๋ยวก็จะเอาไปทำพันธุ์ไปปลูกที่อื่นเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมาะ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นมะเขือขาวตัวเล็กนะครับ ที่ เป็นลูกลูกเขาก็สุดก็แค่นี้แหละครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีนะครับ ดินตัวนี้ก็ถือว่าดี ถ้าเป็นดินทรายเลย ก็จะไม่โตขนาดนี้ ถ้าเทียบปริมาณดินวันนี้ก็จะมาบอกเทียบปริมาณดินนะครับ ปริมาณดินถ้าเป็นดินเหนียวแล้วไม่โดนน้ำเลยก็จะไม่ขนาดนี้ ถ้าเป็นดินทรายที่เป็นทรายล้วนเลย ก็จะแคะแกนก็จะโตไม่ได้ขนาดนี้ ซึ่งดินที่เป็นเป็นดินลูกรังเนี่ยมันก็จะมีพวก โพแทสเซียมค่อนข้างที่จะเยอะในการช่วยเกี่ยวกับขยายผลขยายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องความหวานความแก่งของเนื้อ ตัวลูกรังนี่ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนเป็นดินเหนียวก็จะช่วยได้เยอะ แต่ดินเหนียวนะครับ ต้องน้ำมาเป็นที่หนึ่งเลย ถ้าแห้งเมื่อไหร่จะเหมือนกับพวก ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ จะไม่ต่างอะไรกับพวกหินพวกอะไรพวกนี้เลยครับ ถ้าเป็นดินเหนียว ถ้าโดนน้ำก็จะเป็นยุ่ยๆเละๆแล้วก็อุ้มน้ำ ยิ่งถ้ามีอินทรีย์วัตถุด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ ในตัวนั้น ส่วนทำไมผมถึงเอามาปลูกใส่ท่อนะครับ แล้วก็ไม่ใส่พวก ไม่ใส่พวก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับ เพื่อที่ข้างบนเนี่ยครับ ผมทำเป็นแนวกันดินไว้ รดน้ำนะครับ ผมรดน้ำเพื่อที่จะให้เขาเซตตัว แล้วก็ยุบลง แล้วผมก็จะมา เอาพวก ปูนพวกอะไรมาเทอะไรพวกนี้นะครับ ในวันข้างหน้าก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้ปลูกพืชที่มันมันเป็นพืชใหญ่ เพราะกลัวท่อแตกนะครับ ในตัวนี้ก็เปิดเป็นพืชเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็รดน้ำเรื่อยๆ เพื่อให้ดินแน่น ดินเซตตัวเป็นตัวกันดินแบบนี้นะครับ ก็ปลูกไว้แค่ชั่วคราวนะครับ แต่ว่า พอดีเห็นประโยชน์ว่า ดินที่มันเป็น ดินลูกรังดินหินเนี่ย มันก็สามารถที่จะปลูกพืชได้แค่เรารดน้ำอย่างเดียวนะครับ ในตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ รับประทานได้เผื่อเพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังที่จะ ถมดินถมอะไรแล้วหาต้นไม้มาปลูกก็สามารถที่จะปลูกได้แต่ก็ไม่ดี ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงมาเสริมมาแทนแล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะครับ สำหรับผมไว้LAB สามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะถมดินอยู่นะครับณขนาดนี้นะครับ ถมดินแล้วจะเอาอะไรมาปลูกดีก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ ลองรดน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมอินทรีย์วัตถุดีอะไรด้วยนะครับสำหรับตัวที่โตอยู่แล้วนะก็จะไม่มีปัญหามาก อย่างพวกต้นไม้พวกอะไรของผมพวกนี้พวกที่โตๆอยู่แล้วเนี่ย ก็จะยังงามดีอยู่นะครับเพราะรากเขาไปไกลในตัวนี้ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย อย่างเดี๋ยวพาไปดูขนุน เนี่ยอย่างขนุนพวกนี้นะครับ เนี่ยก็ลูกโตนะครับ ลูกโตอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ สำหรับผมไว้LAB สิบสามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์แก่พี่ๆเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ